สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ก็มาพบกับสมพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ทั้งเก่าและใหม่ ก็ขอให้มีความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จะเดินทางไปทำบุญ ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ สำหรับสมพรวันนี้ก็จะมาเที่ยวน้ำตกเกริงกระเวียนะคะ น้ำตกเกริงกระเวียนะคะ ก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะคะ อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นน้ำตกที่มีขนาดเล็กๆนะคะ สูงประมาณ 5 เมตร เกิดจากลำห้วยนะคะ เกริงกระเวียไหลผ่าน ลดหลั่นกันตามชั้นหินปูนจนเกิดเป็นน้ำตกขึ้นนะคะ บรรยากาศรอบๆก็ถูกล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้ปกคลุมไปทั่วน้ำตก และการเดินทางก็จะสะดวกสบายนะคะ ก็ไม่ต้องไปบุกป่าฝ่าดงนะคะ เพราะอยู่ติดกับถนนสายหลัก เข้าสู่อำเภอสังขบุรีนะคะ เราก็จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะเดินเข้าไป เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนน้ำตกเกริงกระเวียก็จะมีน้ำเยอะนะคะ แต่วันนี้สมพรมา ก็จะน้ำแห้งไปนิดหน่อยนะคะ และไปเป็นช่วงที่โควิดระบาดด้วยนะคะ คนก็ไม่กล้ามาเที่ยวกันนะคะ เขาก็จะพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ วันนี้สมพรมาก็จะผิดหวังนิดนึง เพราะไม่มีน้ำให้เล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักนะคะ ที่จะเข้าสู่อำเภอสังขบุรีนะคะ น้ำตกเกริงกระเวียก็จะอยู่ติดถนนเลยนะคะ เราจอดรถเราก็เดินข้ามถนนมาก็จะถึงเลยนะคะ ที่จอดรถก็จะมี2ที่นะคะ สมพรจะจอดที่แรกนะคะ ก็จะเดินไกลนิดนึงนี่นะคะ เราก็ถึงทางเข้าน้ำตกแล้วนะคะ เราต้องมาเข้าทางนี้นะคะ เพราะทางที่เดินผ่านมานั้นเขาจะปิดนะคะนี่นะคะ เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะคะ คนก็จะน้อยนะคะ รถก็ไม่มีจอด นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เรา สามารถมาจอดรถตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ เราก็จะเดิน เข้าไปน้ำตกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ถ้าเข้าไปแล้วเราหิวข้าวเราก็จะมาสั่งตรงนี้กินได้นะคะ บรรยากาศก็จะดีมากเลยนะคะ มีต้นไม้ ร่มรื่นเลยนะคะ นี่ก็เป็นทางเข้าไปที่น้ำตกนะคะ น้ำจะแห้งเลยนะคะ
แม่กินก็กินทางเนี้ยแล้วล่ะ
เพราะช่วงหน้าแล้งนะคะ ฝนไม่ตก น้ำก็ไม่มีเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะคะ นี่ก็เป็นน้ำตกที่มองเห็นนะคะ ก็จะมีน้อยมากเลยนะคะ จะไม่มีน้ำเลยนะคะ คนก็น้อย ไม่มีมาเที่ยวนะคะ เขาก็จะระวังตัวเองนะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะไม่คิดถึงน้ำตกไม่ได้นะคะ เพราะจังหวัดกาญจนบุรีเป็น แหล่งรวบรวมน้ำตกสวยๆเอาไว้หลายที่เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำตกเอราวัณ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น แล้วก็น้ำตกไทรโยคนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดกาญจนบุรี ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมกันนะคะ โดยเฉพาะน้ำตกที่นี่นะคะ เกิงกระเวียนะคะ จะมาง่ายมากเลยนะคะ เพราะจะอยู่ริมถนนเป็นทางผ่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะอากาศครึ้มๆนะคะ ไม่มีแดดก็จะทำให้ดูร่มรื่นนะคะ น่านั่งเล่น น่าเดินเที่ยวนะคะ เราก็ชมบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะคะ น้ำก็จะดูใสๆนะคะ ถ้าช่วงน้ำเยอะนะคะ น้ำก็จะไหลลงมาข้างล่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมองเห็นถนนข้างบนนะคะ ที่มีรถวิ่งผ่านนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเดินไปอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ทางเดียวกันกับที่น้ำตกไหลเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเดินขึ้นไปน้ำตกอีกที่หนึ่งนะคะ มีร้านกาแฟอยู่ข้างๆด้วยนะคะ นี่เราเจอต้นไม้ดอกสวยนะคะ อันนี้คือดอกดารานะคะ นี่สีชมพูเลยนะคะ สวยมากๆเลย ดอกใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องสาว เดินนำหน้าพาไปเลยนะคะ ก็สมพรมาวันนี้ก็ถือว่ามาชมธรรมชาตินะคะ พักผ่อนสบายใจนะคะ ถึงจะไม่ได้เล่นน้ำตก โพสท่าอย่างสวยงามค่ะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะคะ น้ำตกอีกชั้นหนึ่งนะคะ สมพรก็ไม่ได้เดินต่อไปนะคะ ก็จะหยุดแค่ตรงนี้นะคะ น้ำน้อยนะคะ สดชื่นมากๆเลย นี่สมพรก็จะเดินออกแล้วนะคะ ชักหิวข้าวเลยนะคะ เราก็จะไปหาอาหารทานกันข้างบนนู้นนะคะ นี่ก็จะเป็นทางออกมาที่รถนะคะ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ น้ำตกเกริงกระเวียนะคะ สงกรานต์ก็ขอให้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ รอยฝนตกลงมานะคะ ทำให้ถนนแฉะ นี่มองเข้าไปก็จะสวยมากเลยนะคะ นี่ สมพรก็มาถึงที่รถแล้วนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ